ปีกไก่ทอดน้ำปลาสูตรทำขายสูตรนี้กรอบนานทำง่ายใช้วัตถุดิบน้อย ข้างนอกกรอบข้างในยังฉ่ำอยู่ไปลงมือทำกันค่ะ แป้งทอดกรอบยี่ห้อที่เบลใช้ยี่ห้อนี้นะ แล้วก็ช้อนสำหรับตวงจะเป็นช้อนทานข้าวค่ะ น้ำมันสำหรับทอดเป็นน้ำมันปาล์มนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ปีกไก่ 530 กรัมค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ซับให้แห้ง น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ นวดให้เข้ากันค่ะ สัก 1-2 นาทีนะคะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบ 3 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าเย็นจัดๆ 100 ml แล้วก็นวดผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันอีก 1 รอบ หาอะไรมาปิดมาคลุมไว้นะคะนำเข้าตู้เย็น 15 นาทีค่ะ หมักไก่ครบเวลาแล้วไปเตรียมทอดกันค่ะ เราจะทอดไฟกลางนะคะ เช็คว่าน้ำมันของเราร้อนได้ที่หรือยังหยอดเนื้อแป้งลงไป เขาจะฟูขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตักเนื้อแป้งออกแล้วก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยนะคะ ใส่ไก่เสร็จแล้วก็ห้ามคนนะคะ ปล่อยทิ้งไว้สัก 4-5 นาทีค่ะ แล้วก็ค่อยมาคนนะ จับแยกเขาออกจากกันค่ะ ชิ้นไหนที่ติดกันก็จับแยกออกเป็นชิ้นใครชิ้นมันแบบนี้นะคะ แล้วก็หมั่นคนเขาเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะสีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆค่ะ หมั่นคนเขาบ่อยๆนะคะ สีเขาจะได้สวยสม่ำเสมอกันค่ะ ใช้เวลาทอดทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ลงหม้อเนี่ยประมาณ 9-10 นาทีค่ะ ไฟกลางแต่ละบ้านไม่เท่ากัน ยังไงก็สังเกตดูไก่ของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์นะ